พนักงานร้านทองคนนี้กำลังตรวจดูทองรูปพรรณที่มีคนนำมาขายอย่างละเอียดทั้งการสังเกตดูความผิดปกติของสีและน้ำหนักของทองรูปพรรณแต่ละเส้นหลังจากทองทั้งหมดนี้ถูกเป่าด้วยไฟเพื่อให้แน่ใจว่าทองคำทั้งหมดคือทองคำแท้และไม่ได้เป็นทองคำที่คนร้ายใช้วิธีการยัดไส้ด้วยทองแดงหรือโลหะชนิดอื่น สร้อยข้อมือทองคำที่อยู่ในมือของดิฉันทั้งสองเส้นนี้นะคะก็เป็นทองปลอมค่ะแต่ว่าผู้ประกอบการค้าทองนั้นนะคะก็อธิบายค่ะว่าไม่สามารถจะทดสอบด้วยวิธีการเบื้องต้นที่จะรู้ได้ว่าทั้งสองเส้นนี้เป็นสร้อยปลอมนะคะแต่ว่าจะต้องใช้วิธีการผ่าข้างในให้เห็นไส้ตรงกลางอย่างที่เห็นนี้ค่ะจึงจะรู้ว่าทั้งสองเส้นนี้เป็นทองปลอมค่ะ ขณะที่ผู้ประกอบการค้าส่งทองอธิบายว่าปัจจุบันคนร้ายมีวิธีการใหม่ๆในการหลอกผู้ประกอบการค้าทองและโรงรับจำนำได้แนบเนียนมากขึ้นการตรวจสอบก็เป็นไปได้ยากและต้องอาศัยความชำนาญเท่านั้นเช่นเดียวกับนายกสมาคมผู้ค้าทองคำที่ยอมรับว่าช่วงหลังคนร้ายนิยมทำตราของร้านค้าทองชื่อดังมาใส่กับทองปลอมก่อนจะนำมาขายและข้อมูลยังพบด้วยว่าคนร้ายทำงานเป็นขบวนการตั้งแต่คนออกเงินทุนช่างทองและคนที่นำทองมาขาย
รู้สึกจะทำเป็นขบวนการนะครับส่วนใหญ่พวกผลิตออกมามีทั้งทองปลอมยัดไส้ทั้งชุบทั้งอะไรหลายๆรูปแบบนะครับแล้วก็มา เจาะจองมาล้างทองกันรองรับจำนำนะครับ แต่จริงๆบางทีเขาก็หา คนสูงอายุ รวมทั้งคน มีทองผู้หญิงนะครับแล้วก็เอามาขายถ้าถูกจับได้เขาก็ขอร้องว่าเขาไม่รู้อะไรเป็นขบวนการนะน่าสงสาร
แล้วเดี๋ยวนี้มันก็จะต้องตรวจยี่ห้อตรวจอะไรซึ่งเดี๋ยวนี้ยี่ห้อมันก็ปลอม
ดูยังไงคะตรงนี้ยี่ห้อเห็นบอก
ใช้แว่นขยาย แว่นขยาย ก็คือสมมติว่าอย่างเขารู้แล้วว่าทอง ยี่ห้อที่ดังๆเนี่ยสมมติว่ามีอยู่20ยี่ห้อ เขาก็จะปลอมยี่ห้อดังๆนี่แหละ นะบางทีเดี๋ยวนี้ไม่ปลอมนะ เอาของจริงมาตัดต่อหัวท้ายแต่ตรงกลางปลอม
พลตำรวจเอกเอกอังสนานนท์รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติอธิบายว่ากรณีที่คนร้ายนำทองปลอมมาขายแล้วเจ้าของจับได้คดีลักษณะนี้จะเป็นคดีฉ้อโกงสามารถยอมความกันได้จุดนี้เองกลายเป็นข้อเสียที่ทำให้ที่ผ่านมาตำรวจไม่สามารถดำเนินการเอาผิดกับขบวนการนี้ได้อย่างจริงจัง
เราจะมีหนังสือเน้นย้ำกำชับให้หน่วยปฏิบัติเนี่ยถ้าต่อไปมีคดีเช่นนี้เกิดขึ้นเนี่ยก็คงจะต้องมีการ เข้มงวดกวดขันในการดำเนินคดีอย่างรูปธรรม ต้องมีการรวบรวมสถิติตัวเลขนะครับแผนพฤติกรรมของคนร้ายผู้ต้องหา ในเงื่อนไขที่ จะ ไม่ดำเนินคดีถ้าเป็นสิทธิ์ของผู้เสียหายเนี่ยเราไม่สามารถที่จะไปบังคับได้ว่าเอ๊ะคุณอย่าถอนคำร้องทุกข์อะไรทำนองนี้อันนี้เป็นสิทธิ์แต่เราก็พยายามจะรวบรวมตัวเลขข้อมูลต่างๆเหล่านี้เพื่อที่ขยายเครือข่ายความเชื่อมโยงของการกระทำความผิดประเภทนี้
ข้อมูลจากร้านค้าทองระบุว่าส่วนใหญ่ทองที่คนร้ายจะปลอมแปลงนั้นเป็นทองรูปพรรณลายโปร่งแล้วทำการยัดไส้โลหะเงินหรือทองแดงไว้ข้างในเพื่อการขึ้นรูปช่างทองจะทำการกัดกรดเอาโลหะเงินหรือทองแดงออกหมดแต่แก๊งมิจฉาชีพจะใช้เทคนิคข้ามขั้นตอนกัดกรดโลหะเงินทำให้ทองที่ผลิตออกมามีเปอร์เซ็นต์ทองเพียง 65-90% ต่ำกว่ามาตรฐานและนำไปหุ้มทองให้มีความหนาทำให้การตรวจสอบของร้านยากมากขึ้นส่วนใหญ่เมื่อทางร้านรับทองรูปพรรณมาจะไม่กล้าทำการตรวจสอบวิธีเดียวที่ร้านจะตรวจสอบได้ชัดเจนคือการใช้ตะไบหรือตัดให้เห็นภายใน ดิฐพงษ์ทองชิวถ่ายภาพสุวิมล จินมูล TNN 24 รายงาน